10 อาหารช่วยลดความดันโลหิตสูง หลายคนถามกันมาเรื่องของความดันโลหิตสูง วันนี้มาแชร์เรื่องของอาหารที่มีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตสูงกัน 1. ผักใบเขียว เช่น ผักโขม คะน้ากะหล่ำปี และผักใบเขียวอื่นๆ ซึ่งอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ช่วยลดความดันโลหิต 2. กลุ่มเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ใครชอบบ้าง เป็นแหล่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี และช่วยลดการอักเสบ และความดันโลหิตได้ 3. ข้าวโอ๊ต เพราะมีไฟเบอร์สูง และมีเบต้ากลูแคน 4. ปลาแซลมอน ปลาที่มีไขมัน เช่น ปลาแซลมอน มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง ซึ่งช่วยลดการอักเสบและความดันโลหิตค่ะ 5. ถั่วและเมล็ดพืช เช่น อัลมอนด์ วอลนัท แฟลกซีด เจียซีด ซึ่งล้วนแต่เป็นแหล่งที่มีแมกนีเซียมที่ดี และช่วยลดความดันโลหิตได้ 6. Garlic กระเทียมค่ะ มีสารประกอบที่เรียกว่าอะลีซีน ก็มีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตเช่นกัน 7. กรีกโยเกิร์ต ชนิดที่มีไขมันต่ำ แคลเซียมสูงอะค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตได้ 8. อะโวคาโด อะโวคาโดมีโพแทสเซียมสูง และมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว 9. ดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตมีส่วนประกอบที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งสามารถช่วยผ่อนคลายหลอดเลือดและลดความดันโลหิตได้ 10 โห ตัวนี้นี่แจ๋วเลยนะคะ บีทรูทค่ะ บีทรูทมีไนเตรตสูง ก็จะช่วยลดความดันโลหิต เพราะช่วยในการผ่อนคลายหลอดเลือด บีทรูทนี่เป็นตัวที่มีประโยชน์มากเลยนะ เดี๋ยวไว้มาแชร์เรื่องนี้ และถ้าใครสนใจคำแนะนำเรื่องการดูแลสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูง พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ